สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บเมื่อนี้ลูกค้าเดินทางมารับรถจากปราจีนบุรี
ใช
นะซื้อผู้เดียวบ่ค้ำ
่ แมน
กำสลิปเงินเดือนมาใบเดียว
แล้วก็บัตรประชาชนใบเดียว
อ่าไปดูน้องแบมบี้ขยี้ใจ
ใช่ ไปเบิงอ่า
พาดูแลลูกค้าหน่อย
มารับรถเรียบร้อยจัดจบ เจ็ด วันเท่านั้นเนาะ
สวัสดีครับโอ้ยคือรูปรอเนี่ยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
มาจากไสเนี่ย
กระบิน
มาจากกบินบุรี
กบินทร์บุรี
กระบิน
นะ
อืม
เออ
คือคือว่าเป็นหนี้เต้นรถขึ้นหลายได้อยู่เลยนะคือว่าเป็นหนี้อยู่นี่
ฮะ โอ้ยอยากเป็นหนี้แถวสระแก้วนี่แหละ
<laughs>
อยากเป็นหนี้กับไอ้เสียอยู่สระแก้ว
เออ
อืม
นะโอ้งามแต่รถว่ามันถักกันมาวังมือวานนี่ด้วยเนี่ย
งาน นะ
เขาเนี่ย
เออนี่แหละมาเอามือนี้แหละ
รถรถเพิ่งมา
ไอ้เจ้ากลับแล้ว
อ่า
ฮะ
บ่ให้จอดโดนดอก
ไม่ข่อยก็อยากรีวิวไปเมื่อวานนี่ แม่นบ่
ฮะ
แม่นบ่รถมาเมื่อวานบ่เดี๋ยวนี้
ตักแล้ว
เออสวัสดีครับมาน้ำ
ครับ
สวัสดีค่ะ
กันวะเนี่ย
มาทำกัน
แมน
อ๋อผู้ใดใส่รถอ่ะผู้นี้ผู้นี้
ผู้นี้
อ๋อ
ผู้นี้เป็นคนใส่รถ
เออเฮ็ดงานโรงงานบ่พี่ชาย
ครับผม
โอ้เงินเดือนมันห้าหกหมื่นไปหมดอ่ะ
มันไม่ถึงหรอก
แสน
ฮะไม่ถึง
หอดบ่ <laughs> หยอกเพิ่
ไม่
ถือใจบ่
นหยอก
ถึงไม่ถึง
รถงามบ่
งามครับงาม
งาม
เออ บ่ไปใส่เลยมาหาไอ้เสมที่สระแก้วเลย
ใช่ครับ
เออปลาจุงปลาจีนก็มาซื้อได้บ่
ไม่ซื้อมานี่เลย
นี่
<laughs> เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี พี่เสมนะคะ
ก็พอดีน้องก็บอกว่าพี่นี่มีก็เลยเอามาเออ
อ๋อแล้วเซลเขาสั่งเขาสั่งปลากินยัง
แวะกินมาแล้วครับ
โอ้ยบ่มากินนี้บ่มากินน้ำไอ้เสม
ใส่กล่องได้ไหมล่ะใส่กล่องได้ไหมล่ะ
ฮะ เอาได้ได้ได้เดี๋ยวให้
ได
ใส่กล่อง้ได้ไหมล่ะ
เซลเขาสั่งเอาเซลชื่ออะไร
เซลดาว
อ่าให้เขาสั่งข้าวใส่กล่องกลับไว้นะเออ
ได้ค่ะเดี๋ยวดูแลให้นะคะ
อ่าดูแลให้พี่ชายเขาด้วยเขาสามารถซื้อรถกับเราน้ำมันเติมมาตั้งห้าร้อยเลี้ยงข้าวเขาไปเลย
ได้ ได้
วันนั้นวันนั้นพระเขาบอกว่า
เออ
อ่าได้รถยังครับบอกได้แล้วอ่าก็ถามว่าเซลล์เลยบอกว่าเซลล์ดาวจัดการได้แล้ว
อ๋อ เออมื้อนี้เซลดาวบอกว่าเป็นความดัน
อ๋อ
อ๋อ
<laughs> ความดันขึ้น
เออวันนี้ก็เลยให้เซลล์น้องแบมบี้ดูแลกับเซลล์น้องน้องอะไรวะหลายคนเหลือเกิน
อ๋อครับ
ใช
น้อง่บีมนะไปเบิ่งรถกันงามยังเขาเติมน้ำมันในเจ้ายังเนี่ยไอ้
จ้า
ไอ้บ่เบิ่งเช็คเบิ่งรถกันนะเนาะ
ได้แม็กใหม่ยางใหม่นะคะไปด้วยใช่
โอ้เปลี่ยนแม็กให้ไหมพ่อม
แล้วตัวนี้เป็นตัว แซด นะคะ เป็นรถตัวสูงเลย สวยมาก
โอ้โหตัวแซดยางใหม่
สภาพ ใช่
แม็กตัวนี้เป็น ที สาม ที สามเจ็ดก้านยกล้อ เอส ยู วี นะเออใส่พวกกับ Fortuner พวก Pajero แล้วก็พวก มิว เอ็กซ์ อ่ะ จัดให้พี่ชายเลย <laughs> รู้ละ
ข้างในใหม่มาก เหมือนรถมือหนึ่งเลยนะพี่เนาะใช่ไหมชอบไหม
ไม่หมื่นเดียวเอง
ชอบเนาะ อันนี้ลูกค้านะคะมาแบบดูรถ
ไม่หมื่นเดียวน้ำมันเต็มถังนะ
ใช่ครับ
ที่เต็นท์เราประมาณสามรอบเนาะ
เออไม่หมื่นเดียวเอง
พอทำสัญญาเสร็จก็มาดู แล้วก็วันก่อนส่งก็มาดู แล้วก็วันนี้เป็นครั้งที่สามนะคะ คือวันรับรถนะคะลูกค้า
แล้วลูกค้าอยู่ไกลทำไงน้องเบมบี้
ใช่ ลูกค้าอยู่ไกลเราก็เอ่อฟรีเซ็นอ่าสัญญาถึงที่เนาะ
อ่า
ใช่
จะใกล้จะไกลเหนือไปไหม
ไปหมดค่ะ
อีสานไปไหม
ไปหมดค่ะ
กลางไปไหม
ไปหมดค่ะ
ใต้ไปไหม
ไปหมดค่ะ
แล้วลูกค้าอยู่ต่างประเทศทำไง
อยู่ต่างประเทศก็รับจองนะคะ ฟรีจองนะคะ ฟรีจอง ฟรีเอ่อฟรีดาวน์นะคะ
อ่า
ใช่
เออเอาพ่อแม่อยู่บ้านเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าเฮ็ดสวนซื้อได้บ่
ซื้อได้เบิดทุกอาชีพเลยจ้ะ
เอออยู่ต่างประเทศมีหน้าที่ส่งเงินอย่างเดียว
ส่งเงินมาอย่างเดียว แมน
เอกสารสำหรับพนักงานบริษัทแบบนี้ออกง่ายๆใช้อะไรบ้าง
ใช้บัตรประชาชนและสลิปเงินเดือนย้อนหลัง หก เดือนนะคะใช
อ่า และเก่ษตรกรใส่อย่างเกษตรกร
เกษตรกรใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็สมุดเกษตรกรเล่มสีเขียวถ้าไม่มีหรือว่าเป็นโฉนดที่ดินแทนได้ค่ะ
ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมประมงประมงใส่อย่าง
บัตรประชาชนใบเดียวและเอกสารประกอบการทะเบียนพาณิชย์จ้า
อ่า
ใช่
<laughs> มามามาเดี๋ยวมาดูรถฟังนี้โอ้สวยงามโอ้ยไปซะแล้วไอ้เสียมยังไม่ได้ลงคลิปเลยไปซะแล้วกันนี่
สวยงาม
<laughs> ฮะเอามีมีเดี๋ยวจัดให้
มาเร็วไปเร็วมากคันนี้
นะเดี๋ยวจัดให้เขาแถมเสื้อให้ยังมีเสื้ออยู่นะเออ
ไหน ยังบ่เห็นเลย
เหรอมี
มีเสื้อเต็นท์ให้ด้วย
อ่ามีอยู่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  <laughs> หาคนมาซื้ออีกได้เลย
ครับโอ้เดี๋ยวแนะนำมานี่ก็แนะนำมาให้เราคันหนึ่งนี่
เออจัด
โอ้แนะนำม
ผมมา
ไป
า
ติดตามอยู่แล้ว
<laughs> ของแท้
แต่แต่ของแท้เนี่ยสามสี่รถเยอะแยะผมยังเอาดึงมาผีคันหนึ่งเลย
โอ้ยสุดยอดสุดยอดพามาอีกพามาอีกเออครับ
โอ้
ต้องมีต้องได้ค่าแนะนำด้วยนะ
มี
มีหายมีหายเออ
บอกเซลล์ลงให้เราเลยเด้อเออมาอีกบอกเซลล์ลงซื้อเราไว้เลยจัดให้เราเลยรับรถ
แมน
เออ
ปุ๊บโอนรับรถปุ๊บโอนเลย
นั่นแหละ
เออแต่ว่าเขาก็ต้องจัดรถดีๆให้เขาเขาจะได้ไปบอกต่อกันเรื่อยๆ
แค่นั้นแหละ ผมเนี่ยก็ดึงมาแล้วเนี่ยขั้นหนึ่งเลยมาแล้วเนี่ยเห็นว่าเอาออกแล้วเอาออก
เออ นะอาชีพโรงงานกำลังทำเอกสารอยู่เนาะโอเค
ใช่ กำลังทำเรื่องรับรถจ้ะ
อ่ะผู้ใดอยู่ต่างจังหวัดครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้สนใจอยากจะได้รถมือสองสภาพเหมือนป้ายแดงนะก็ติดต่อหาไอ้เสมน้องแบมได้เลยนะฝากคอนแทคเบอร์โทรติดต่อน้องแบมบี้หน่อย
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ หก สี่ เก้า หก สี่ ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด เซลแบมค่ะ
แบมบี้ขยี้ใจ
ใช่
<laughs> เเดี๋ยวนี้ขนาดไปกินข้าวนะเออพี่เส
อยู่ปั๊มเนาะ
<laughs> พี่เสมโอ้ยอยากจะเข้าไปหาน้องแบมบี้จังเลย
เอฟ ซี เอฟ ซี เออ
โอเคจ้าขอบคุณมากๆครับไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ